สามโคกเรดิโอ
สัปดาห์ก่อนพาไปดูรางวัลคร่าวๆจากงาน Golden Globe Awards ไปแล้ว สัปดาห์นี้เราจะพาไปดูรางวัลอื่นๆที่ประกาศหลังจากนี้บ้าง ซึ่งจะเป็นแนวทางให้เราพิจารณากันว่าหนังเรื่องไหนมีโอกาสเก็บกล่องกลับไป รายการ The Spin-off รายการที่จะสปินคุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ ในวันนี้จะพาทุกคนเดินทางผ่านโค้งสุดท้ายในถนนสู่ออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า ครับ ซึ่งครั้งนี้จะขอพูดถึงเฉพาะรางวัลที่สำคัญและน่าสนใจ เพื่อไม่ให้น่าเบื่อและเยินเยอะเกินไปเนอะ มาเริ่มจากรายการแรกก่อนเลยดีกว่ากับ Critics' Choice Awards ก็คือขวัญใจนักวิจารณ์นั่นแหละ แต่มีแจกทั้งหนังและซีรีส์เลย โดยจะขอพูดเฉพาะรางวัลหนังก็แล้วกัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด จัดงานวันที่ สิบห้า มกราคม หนังที่ได้เข้าชิงเยอะที่สุดคือ Everything Everywhere All at Once ได้เข้าชิง สิบสี่ สาขา ได้รางวัลกลับไป ห้า สาขาคือ หนังยอดเยี่ยม ผู้กำกับ บทดั้งเดิม สมทบชาย และตัดต่อ หนังที่เวทีนี้ค่อนข้างตุ๊บก็คือ The Fabelmans ที่ได้เข้าชิงตั้ง สิบเอ็ด สาขา แต่เก็บกลับไปได้แค่สาขานักแสดงเด็กยอดเยี่ยมรางวัลเดียว กับ The Banshees of Inisherin ที่เข้าชิง เก้า สาขา แต่ตุ๊บทุกสาขา คนอเมริกาคงไม่ชอบหนังอังกฤษเท่าไหร่มั้ง รางวัลอื่นที่น่าสนใจคือนำหญิงเป็นเคท บานเกรตจาก Tár นำชายเป็นแบรนเดน เฟรเซอร์จาก The Whale สมทบหญิงเป็นแองเจล่า บาสเซตจาก Black Panther Wakanda Forever บทดัดแปลงเป็น Women Talking รางวัลถ่ายภาพเป็นของ Top Gun Maverick ก็ถือว่าใช้ได้มั้ง งาน costume เป็น Black Panther Wakanda Forever เวทีนี้ได้ไปทั้งสองรางวัลแน่ งาน production เป็น Babylon แต่งหน้าทำผม Elvis สกอร์เป็น Tár เพลงประกอบ Naatu Naatu จาก Triple R ส่วนรางวัลแอนิเมชันได้เป็น Guillermo del Toro's Pinocchio Visual Effect เป็น Avatar The Way of Water สำหรับสองสาขานี้เริ่มต้นเก็งข้อสอบกันได้เลย รางวัลต่อมา Online Film Critics Society Awards ฟังดูน่าจะเดาออกว่าเป็นรางวัลฝั่งคนดูเช่นกัน จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบหก แล้วในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ไฮไลท์ของเวทีนี้เป็นหนังเรื่อง Everything Everywhere All at Once ที่ได้รางวัลใหญ่คือหนังยอดเยี่ยม ผู้กำกับนำหญิงจากมิเชลโย สมทบชายจากคีควาน ตัดต่อและโปรดักชั่น ส่วน The Banshees of Inisherin ได้รับความรักไปพอสมควร ได้นำชายจากโคลินฟาเรล สมทบหญิงจากแครีคอนดอน บทดั้งเดิมกับสกอร์ รางวัลอื่นๆ ผลออกมาตรงกับงาน Critics' Choice ได้แก่ costume ถ่ายภาพ Visual Effect และแอนิเมชันจาก Black Panther Wakanda Forever Top Gun Maverick Avatar The Way of Water และ Guillermo del Toro's Pinocchio ตามลำดับ ส่วนรางวัลหนังสารคดียอดเยี่ยมตกเป็นของ Fire of Love ซึ่งรับชมได้จาก Hotstar เนาะ หนังต่างประเทศได้เป็น Decision to Leave จากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งน่าเสียดายมากที่ไม่ได้เข้าชิงออสการ์เลย รางวัลต่อไปเป็นรางวัลฝั่งสมาคมก็คือ British Academy Film Awards จากชื่อก็คือเป็นฝั่งอังกฤษ ซึ่งก็จะชอบไม่เหมือนกับคนที่อเมริกาชอบ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบหก จัดงานวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หนังที่มาม้ามืดมากๆของเวทีนี้ก็คือ All Quiet on the Western Front ซึ่งเป็นหนังจากประเทศเยอรมัน ได้เข้าชิงหนังต่างประเทศและหนังยอดเยี่ยมของออสการ์ด้วย สำหรับเวทีนี้ได้เข้าชิงเยอะที่สุดที่ สิบสี่ สาขา และกวาดกลับไปได้ตั้ง เจ็ด สาขา ได้แก่ หนังยอดเยี่ยม ผู้กำกับ บทดัดแปลง หนังต่างประเทศยอดเยี่ยม ถ่ายภาพ สกอร์ และซาวด์ส่วนหนังที่ควรจะถูกใจคนอังกฤษอย่าง The Banshees of Inisherin ได้เข้าชิง สิบ สาขา กวาดไปได้ สี่ สาขาคือ สมทบชายจากแบร์รี่คีแกน และสมทบหญิงจากแครีคอนดอน บทดั้งเดิมและหนังอังกฤษยอดเยี่ยม ส่วนขวัญใจชาวอเมริกาอย่าง Everything Everywhere All at Once เข้าชิง เจ็ด สาขา แต่เก็บไปได้แค่ตัดต่อยอดเยี่ยม อืม สงสัยคนอังกฤษคงไม่ชอบหนังเท่าไหร่มั้ง หนังที่มาแรงอีกเรื่องก็คือ Elvis กวาดไปได้ สี่ รางวัล คือนำชายจากออสตินบัตเลอร์ ทีมนักแสดงยอดเยี่ยม costume และแต่งหน้าทำผม รางวัลอื่นๆไม่ต่างไปจากเวทีก่อนหน้า นำหญิง เป็นเคทบานเกรตจากทา งาน production Babylon Visual Effect Avatar The Way of Water Animation Guillermo del Toro's Pinocchio ต้องบอกว่า สาม สาขานี้ค่อนข้างล็อกผลแล้วแหละสำหรับปีนี้ ที่น่าสนใจคือชาร์ลอตเวลได้รางวัลผู้กำกับเดบิวต์ยอดเยี่ยมจาก Aftersun หนังสารคดีสำหรับเวทีนี้เป็นนาวานีสารคดีจากอังกฤษนี่แหละ หาชมได้จาก เอช บี โอ Go รางวัลต่อไปเป็น Hollywood Critics Association กลับมาที่ฝั่งนักวิจารณ์บ้างละ จัดเป็นครั้งที่ หก ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ รางวัลจะออกไปในทางภาพรวมของหนังมากกว่าที่จะเจาะลึก ซึ่งไฮไลท์ของเวทีนี้เป็นหนังเรื่อง Everything Everywhere All at Once อีกแล้ว ที่ได้เข้าชิง สิบ สาขา และกวาดรางวัลไปได้ถึง หก สาขาได้แก่ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับ นำหญิง สมทบชาย ทีมนักแสดง กับบทดั้งเดิม หนังเรื่อง Triple R ก็กวาดไปได้ สี่ รางวัล หนังแอคชั่นยอดเยี่ยม หนังต่างประเทศ ทีมสตันท์และเพลงประกอบ หนังเรื่อง Marcel the Shell with Shoes On ก็ได้ไป สอง รางวัล คือ หนังอินดี้ยอดเยี่ยม และ Motion Capture ยอดเยี่ยม ที่น่าเก็บไปคิดก็คือหนังที่เข้าชิงตั้งเจ็ดสาขาอย่าง The Banshees of Inisherin ไม่ได้ติดไม้ติดมือกลับไปสักรางวัล คนอเมริกาไม่ชอบอีกแล้วแหละ รางวัลอื่นๆที่น่าสนใจก็คือนำชายและสมทบหญิง เหมือนรางวัลก่อนหน้าก็คือ Brendan Fraser กับ Angela Bassett ตามลำดับ ซึ่งได้อีกแล้วจะเริ่มจะหวั่นใจ บทดัดแปลงเป็น Women Talking อีกแล้ว อันนี้น่าสนใจ แอนิเมชันก็ตามโผคือ Guillermo del Toro's Pinocchio ส่วนหนังสารคดีได้เป็น Good Night Oppy ซึ่งไม่ได้เข้าชิงออสการ์ น่าเสียดายจัง เวทีต่อมาชื่อ Film Independent Spirit Awards จะเน้นไปทางหนังอินดี้และซีรีส์ทีวี จัดวันที่ สี่ มีนาคม ซึ่งจะขอเจาะลึกที่รางวัลหนังเนาะ ไฮไลท์ของเวทีนี้ก็คือ Everything Everywhere All at Once กวาดไปเยอะสุดถึง เจ็ด รางวัล ก็คือหนังยอดเยี่ยม ผู้กำกับ นักแสดงนำ นักแสดงสมทบ นักแสดงโดดเด่น โดย สาม รายการแรกนี้จะไม่มีการแยกเพศ นอกจากนี้ยังได้รางวัลบทและตัดต่ออีก อืม เหมือนเขาไม่แบ่งให้ใครเลย รางวัลอื่นๆที่น่าสนใจคือถ่ายภาพเป็นทา สารคดีเป็น All the Beauty and the Bloodshed ซึ่งก็น่าสนใจทีเดียว ต่อไปจะเป็นรางวัลย่อยๆที่สมาคมเฉพาะทางจะประกาศมอบรางวัลสำหรับหนังในสาขาต่างๆ ซึ่งอาจจะนำไปใช้เก็งข้อสอบไม่ได้นัก แต่ก็น่าสนใจ เพราะสำหรับคนในวงการมองหนังในมิติของสายนั้นๆ ออกมาเป็นยังไง เริ่มจาก Makeup Artist and Hairstylist Guild Awards รางวัลสมาคมแต่งหน้าทำผม ซึ่งมีรางวัลใหญ่ ห้า รางวัลคือ แต่งหน้าหนังพีเรียด ทำผมหนังพีเรียด แต่งหน้าหนังร่วมสมัย ทำผมหนังร่วมสมัย และ Makeup Special Effect ซึ่ง Elvis กวาดไป สอง รางวัล สาขาแต่งหน้าและทำผมของหนังพีเรียด Everything Everywhere All at Once ได้แต่งหน้าหนังร่วมสมัย Black Panther Wakanda Forever ได้ทำผมหนังร่วมสมัย รางวัลที่เหลือเป็นของ The Whale Visual Effects Society Awards รางวัลสมาคม Visual Effects มีแจกหลายรางวัล แต่ที่น่าสนใจก็คือ Visual Effects สาขาภาพจริง ได้เป็น Avatar The Way of Water และสาขา Animation เป็น Guillermo del Toro's Pinocchio ซึ่งก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ Directors Guild of America Awards รางวัลสมาคมผู้กำกับอเมริกา สาขาที่น่าสนใจก็คือผู้กำกับยอดเยี่ยม ก็คือทั้งสองแดเนียลจาก Everything Everywhere All at Once และผู้กำกับสารคดียอดเยี่ยมคือ Sarah Rosa จาก Fire of Love เป็นสารคดีที่น่าสนใจทีเดียว Annie Awards เป็นเวทีสำหรับแอนิเมชันโดยเฉพาะ รางวัลที่น่าสนใจคือแอนิเมชันยอดเยี่ยม ไม่ต้องเดาเลย Guillermo del Toro's Pinocchio อีกสาขาคือแอนิเมชันอินดี้ยอดเยี่ยม ได้เป็น Marcel the Shell with Shoes On หนังที่คนไทยยังไม่มีโอกาสได้ดูสักที Producers Guild of America Awards รางวัลสมาคมพ่อโปรดิวเซอร์ใหญ่ แจกหลายรางวัล แต่สองรางวัลที่น่าสนใจคือโปรดิวเซอร์หนังยอดเยี่ยม ก็เป็น Everything Everywhere All at Once และโปรดิวเซอร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม ก็ไม่ต้องเดาเนอะ Guillermo del Toro's Pinocchio ค่ะ Screen Actors Guild Awards รางวัลสมาคมนักแสดง ฝั่งหนังแจก หก รางวัล Everything Everywhere All at Once กวาดไป สี่ รางวัล คือทีมนักแสดง นำหญิง สมทบชาย สมทบหญิง ส่วนนำชายเป็นของ Brendan Fraser จาก The Whale และทีมสตันท์เป็นของ Top Gun Maverick Costume Designers Guild Awards รางวัลสมาคมคอสตูม มีสองรางวัลที่น่าสนใจก็คือคอสตูมหนังพีเรียดเป็น Elvis และคอสตูมหนังไซไฟแฟนตาซีเป็น Everything Everywhere All at Once Cinema Audio Society Awards รางวัลสมาคมสุรเสียงภาพยนตร์ รางวัลที่น่าสนใจก็คือ Sound Mixing เป็นของ Top Gun Maverick American Cinema Editors Award รางวัลสมาคมนักตัดต่อ สาขาที่น่าสนใจคือสาขาดราม่าเป็น Top Gun Maverick สาขาคอมเมดี้เป็น Everything Everywhere All at Once American Society of Cinematographers Awards รางวัลสมาคมช่างภาพ สาขาที่น่าสนใจคือหนังคนแสดงยอดเยี่ยม ได้เป็น Elvis หนังสารคดีเป็น All the Brave เรื่องนี้ก็ได้เข้าชิงหนังสารคดีของออสการ์ด้วยเหมือนกัน Writers Guild of America Awards รางวัลสมาคมคนเขียนบท สาขาที่น่าสนใจคือบทดั้งเดิมเป็น Everything Everywhere All at Once บทดัดแปลงเป็น Women Talking แสดงว่าสาขานี้น่าลุ้นกับเรื่องนี้ได้เลย ฟังมาถึงตอนนี้ทุกคนคงเริ่มเก็งข้อสอบกันได้แล้วว่าหนังเรื่องไหนจะได้รางวัลกลับไป ต้องมาติดตามกันวันจันทร์เช้าในเวลาประเทศไทย ถ้าไม่ว่างติดตามหรืออยากฟังการวิเคราะห์หรือด่าของพวกเราให้อดใจรอวันพฤหัสบดี เพื่อมาคุยกันอย่างเจาะลึกทุกรางวัลครับ รับฟังรายการ The Spin-off ตอนต่อไปได้ที่ช่อง สามโคกเรดิโอ ติชมได้ที่ Twitter แอท สตาร์ โฟร์ เค แอท The Opening Cast พบกันวันพฤหัสที่สะดวกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ